ครับก็กลับเข้าพบกับเรานะครับช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้ช่วงที่สามนะครับก็ยังเปิดสายนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับกับทางดร.วัฒนานะครับทนายประจำรายการนะครับก็ เมื่อกี้เห็นคุยเรื่อง ข่าวฟ้องหย่านะครับแล้วทางท่านดร.ก็ยิ้ม เอ๊ะผมก็เลยเอ๊ะฟ้องหย่ายิ้มมีความสุขฮะคงเป็นเรื่องมันแบบ คงเป็นเรื่องแบบบางทีก็เป็นคำถามที่แปลกๆนะครับเมื่อกี้เลยเลยมันผมมาอ่าน เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็มีเรื่องแบบเอออ่านแล้วก็ยิ้มเหมือนกันนะก็ก็ก็เป็นแปลกๆดีเหมือนกันเขาบอกว่างี้ครับดร.
ครับ
เขาบอกมีคำถามเขาบอกว่า เอส เอ็ม เอส มาว่าเขาบอกก่อนจดทะเบียนเนี่ยนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยป่วยเป็นโรคไตนะครับและให้คำมั่นสัญญาว่าจะหย่าถ้าเกิดฝ่ายชายเนี่ยนะครับจะไปแต่งงานใหม่กับคนใหม่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายตอนฝ่ายชายไปเจอผู้หญิงใหม่ละไปเจอผู้หญิงใหม่ละแล้วไปทวงสัญญาก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้พูดเฮ้ยฉันไม่ได้พูดเลยฝ่ายชายถามว่าจะทำอย่างไรดี
ข้อกรณีนี้ มันมันเหมือนสัญญาทางใจแต่ว่ามันไม่เป็นสัญญาตามกฎหมาย
ครับ
เพราะโรคไตมันไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจแล้วก็เป็นโรคที่ร้ายแรงจนอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาไม่ได้
อ่า ครับอืม
นะถ้าเป็นโรคอื่นๆโรค โรคเรื้อน
ครับ
โรคเอดส์โรคอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อ๋ออ๋อถ้าเป็นโรคอย่างนั้นที่น่ารังเกียจนี่คือสามารถหย่าได้
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็นกฎทางหย่าได้นะครับอ๋อ
ปัจจุบัน ครับ แต่โรคแต่บางอย่างก็เรื่องว่าการทุพทุพพลภาพแห่งอ่าอ่าพิการทุพพลภาพแห่งกายพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
เช่นว่า ผู้ชายไม่สามารถอยู่ร่วมกันไม่สามารถร่วมเพศได้เพราะว่าโดนภรรยาตัดไปแล้ว
ครับ โอ้โอ้
แบบเนี้ย
โอ้
แต่นี่ มัน สภาพแห่งกายที่เป็นแบบเนี้ย มันเป็นเหตุการฟ้องหย่าถ้าเกิดไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศได้แล้วนะก็เหตุของการฟ้องหย่าได้แต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้น
อืม อืม ครับ
ถ้าหากว่าผู้หญิงไปตัดของผู้ชายเนี่ยจะยกเหตุนี้มาเป็นการฟ้องหย่าไม่ได้
อ๋อถ้าตัด ถ้าตัดเองยกเลิกไม่ได้
ถ้าตัดเองยกไม่ได้ถ้าคนอื่นตัดอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ก็อีกเรื่อง
อ่านี่ดี
ถ้าตัวเองมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอ่ะ
ครับครับ
ก็อ้างไม่ได้นะถ้าภรรยาคุณเนี่ยตัดของคุณแล้วภรรยาคุณไม่ได้เพราะว่าไม่เอาไม่เอาคุณแล้วเนี่ยไม่ได้
ครับ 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 ครับ
ต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันต่อไปนะ
อืม ครับอ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทางภรรยาเข้าใจผิดว่าตัดปั๊บจะได้ฟ้องหย่าไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้น ไม่ได้นะถ้าทำเองครับ
ไม่ได้นะอันตรายนะโอเค
ครับ
นะครับก็มีคุณศรีนวลนะครับจากพัทลุงนะครับโทรเข้ามาครับสวัสดีครับคุณศรี
นะฮะ
ค่ะ
นวลครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับ
นี่เรื่องเรื่องที่ดินค่ะ
เรื่องที่ดินนะครับ เชิญครับผม
เขา คนที่เข้ามาจำนองที่แรกเอามาจำนองสามหมื่นเพิ่มเพิ่มไปเพิ่มมาเป็นแสนห้า ตอนนี้เจ้าของก็ตายไปแล้วแต่สัญญาก็หมดไปแล้วหมดเดือน ปีปีนี้แหละสัญญามาทำห้าปี แต่ก็พอดี มันดินมันโอนไม่ได้มันโอนไม่ได้ตอนสัญญาหมดเจ้าของเขายังไม่ตายดินมันโฉนดมันไม่ถึงสิบปีมันโอนไม่ได้ แล้วเหลืออีกสองปีถึงจะโอนได้แล้วพอดีเจ้าของก็ตายแล้ว
จำนองนะครับคุณศรีนวลอยู่แถวไหนคุณศรีนวล
ป้าไปจำนองที่ดินเลยจำนองที่ดินเลยครับ
นี่คนใต้เปล่าเนี่ยศรีนวลคนอยู่พัทลุงเหรอ
ข้าอยู่พัทลุงแต่เป็นคนเชียงใหม่
เอาว่าแล้วดูน้ำเสียงก็ไม่น่าจะใช่พัทลุงบ้านผม
อ่า
ใช่
<laughs>
อ๋อไปอยู่ทางใต้
แต่เป็นคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่แล้วเป็นนายทุนเงินกู้ที่พัทลุง
ไม่ใช่เป็นนายทุนเงินกู้เลยแต่เพื่อนเพื่อนเขาเขาก็มาขอยืมตอนนั้นก็มาทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่นี่ใช่ไหมพอดีก็เก็บเงินได้นิดหน่อยเขามา
อ่า
จ้ะทีแรกเราก็ไม่ใช่คิดจะเอาหรอกพอดีมันยังไงอ่ะ
ร้าน ในเมืองเหรอ ครับ
คะ
อยู่ในเมืองเหรอ
ถ้าอยู่อยู่ใน อำเภอเมืองนั่นแหละแต่ตำบลควนมะพร้าว
อ๋อคนมะพร้าวร้านอะไรร้านคนมะพร้าวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกตอนนั้นมามาเป็นกุ้งอยู่ที่สวนอาหารเรือนไทยแต่เขาปิดไปเป็นจากอีกหลายปีแล้ว
อ๋อครับผม
อืม
เอาละคุณจำนองไว้สามหมื่นจำนองหมายถึงอะไรความหมายตามความเข้าใจของคุณเนี่ย
ไปจำนองที่ไปทำกันที่ดินเลยทำสัญญากันที่ดินเลย
อ่าถูกต้องถ้าอย่างนั้นไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ไปทำทำเป็น เป็นเป็นเงินสองแสนสอง
อ่าไม่ใช่เอาโฉนดมากอดไว้อย่างเดียวนะไปจดทะเบียนจำ
ไม่ใช่ใช่
โอเคถูกต้องครับ
แล้วพอดีเจ้าของก็ตายไปแล้วเพราะลูกเขามีคนหนึ่งเขาเป็นพระบวชเป็นพระสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนี้นะครับคุณก็เป็นหนี้คุณก็สามารถถ้าหากว่าก็มีกองมรดกนะครับ
ก็จะ
ถ้ากว่าลูกหนี้ของคุณศรีนวลเนี่ย มีมีมีทรัพย์สินอยู่คุณก็สามารถให้ ทายาทหรือผู้จัดการมรดกเนี่ยชำระหนี้กับคุณก่อนได้ที่จะนำไปแบ่งก่อนที่จะนำไปแบ่งปัน
ไม่คุยกันตกลงแล้วตอนที่มันไปเผาศพแม่เขาเขาว่าเขาไม่เอาแล้วเขาไม่มีปัญญาไถ่ นี่เราก็ไม่เคยได้เลยนะห้าปีที่ทำสัญญาผ่านมาไม่ได้เคยได้ดอกเลย
ไม่มีปัญญาถ่ายก็คุณก็ตีก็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 ตีนะครับเป็นทรัพย์จำนองหลุดไปหรือจะบังคับขายทอดตลาดก็แล้วบังคับจำนองไปก็แล้วแต่คุณนะครับ
ไม่มันยังเอาดีเมื่อวานเมื่อวานนั่นแหละเจอเจอลูกชายเขาก็จะบวชเป็นพระเขาว่าเอาเงินให้เขาสองหมื่นเขาถึงจะมาทำให้ช่วงตะกะอมก็ยังไม่ได้เลย เราก็ไม่มีเงิน
ตกลงกันได้ครับอย่างนี้ตกลงกันได้คุณให้เงินเขาเพิ่มเติมแล้วก็โอนเป็นชื่อคุณซะแล้วคุณจะเอาไว้หรือจะขายต่อไป
ดินมันไม่ใช่มากเนี่ยดินไม่แค่สิบสี่ตารางวา
สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
สิบสี่ก็ไม่เป็นไรก็มีค่าทั้งนั้นแหละก็เงินก็ไม่ได้มากนี่สามหมื่นเองไม่ใช่เหรอ
ไม่เงินสดจริงๆนะมันแสนห้าแกเพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆจนก้อนสุดท้ายเขาก็ไปทำสัญญาที่ดินกันเลย
แสนห้าเนี่ยเป็นจำนองกันจดจำนองไว้เท่าไหร่
จำนองจริงๆเอาเงินสดจริงๆที่เข้าไปแสนห้าแต่ ไปตอนไปทำสัญญาเนี่ยเขาเขาว่าเขาจะเพิ่มเพิ่มจะขึ้นเงินเพิ่มให้เขาก็ทำเป็นสองแสนสอง
คุณก็ไม่ได้ไปแจ้งจดไอ้เรื่องของหนี้เพิ่มขึ้นมาจดจำนองนะครับเอาละ อันนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่รายละเอียดแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเลือกเอาได้นะฮะจะฟ้อง
แต่แต่ตอนนี้มันมันมันโอนไม่ได้แล้วแทงจะเข้าอีกสองปีเท่านั้นแล้วก็อยากจะกลับเชียงใหม่ด้วยแหละพอดีเราตัวคนเดียวด้วยใช่ไหม
คุณจะเอาเร็วมันก็ไม่ได้หรอกเมื่อเป็นหนี้แล้วก็ต้องทำใจนะครับ
ของมันเข้าปีที่ห้าแล้วเนี่ยมัน
เพราะมันไม่ใช่ เอทีเอ็ม ที่จะเบิกได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการนะถ้าเกิดต้องการคุณเขามีผู้จัดการมรดกไหม
ไม่มีสมบัติเขาก็ไม่มีมีแค่นั้นแหละทั้งเนื้อทั้งตัวเขาก็มีแค่นั้นแหละ
อ๋อคุณก็ต้องบังคับจำนองไป
อ๋อเขายังไงอ่ะเขาเป็นคนติดการพนันที่เขามาจำนั้นนะ
เอาละคุณก็จดทะเบียนคุณก็ถือไว้แล้ว คุณก็มีที่ดินในมือสิบสี่ตารางวาก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เหลืออะไรเลย
ค่ะ แต่มันมีมันมีบ้านบ้านข้างในมันหลังหนึ่งหลังเล็กๆกระทัดรัดนั่นแหละ
โอเคถ้าก็ยังคุ้มหนี้ที่คุณมีอยู่ก็โอเคแล้วนะครับ
ไอ้จะขายแค่แสนเดียวนี่ว่าบอกเจ้าของเขาก็จะเอาเงินแค่แสนเดียวนี่ยอมขาดทุนว่าอย่างนี้บอกเขาแล้วยอมขาดทุน
อยู่ติดถนนไหมเนี่ยอยู่ติดถนนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ติดอยู่ติดกับอสมทเนี่ยสถานีวิทยุอสมทที่จังหวัดพัทลุงนี่แหละ
อ๋ออสมทรู้จักรู้จักตรงนั้นครับ
ค่ะค่ะบ้านหลังเล็กๆจ้าจ้ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะมันบ้านมันมีสามคนพี่น้องใช่ไหมแล้วพอดี
เข้าไปข้างในอีกเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งครับ อืม ครับครับ
ดินดินของคนที่เราจำนองเป็นพี่สาวคนโตเขาอยู่ข้างในเพื่อนแล้วสองคนพี่น้องข้างนอกแบบเราจะขายเขาไม่ให้ขายเขาว่าเขาไม่ให้เขาไม่ให้คนผ่านหน้าบ้านเขา
ครับเอาครับ โอเค คุณไปปรึกษาที่
ดินมันดินตาบอดอ่ะ
ครับไม่เป็นไรคุณไปปรึกษาที่ทนายอาสาที่ของสภาทนายความพัทลุงก็ได้นะไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะนะครับไม่ต้องฟรีฟรีฟรี
ตรงไหนอ่ะ
ที่ศาลนะที่ไปที่ศาลพัทลุงนะครับ
ออกไปที่ศาลเลยเหรอ
ครับครับมีทนายช่วยอยู่
แล้วถ้าดินมันโอนยังไม่ได้เลยมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขาก็ใช้สิทธิ์ทางศาลไป
อ๋อใช่สีทางศาลเนาะ
ใช้ อยู่ๆคุณจะโอนของคุณไม่มีใครโอนให้คุณได้หรอกนะครับ
อ่า
ไอ้ลูกเขาเป็นพระเขาว่าเขาเซ็นให้ได้ไหมถ้าว่าลูกเขา
ยื่นเขา ไม่เป็นไรคุณก็ฟ้องเจ้าลูกก็ไม่ใช่มีคนเดียวนี่ทายาทคนอื่นที่มีความสะดวก
มีเออทายาทเขามีแต่ลูกเขามีคนเดียวนะเป็นเป็นพระบวชสิบกว่าปีแล้ว
อ่าอ่า
อ๋อทายาทคุณก็ฟ้องคุณก็ต้องฟ้องอยู่ดีใช้สิทธิ์ทางศาล
ก็ ก็
เราก็ไม่มีเงินที่จะไปจ้างทนายตัวคนเดียวเราเป็นไม่ค่อยสบายเลยเดี๋ยวเป็นหอบบ้างเป็นสารพัดโรค
ไม่ต้องใช้เงินผมบอกแล้วไปที่ทนายอาสานะครับ
ทนายอาสาที่ไหนที่
สภาทนายความที่ที่ที่ศาลน่ะที่ใกล้ศาลากลางนะครับ
สภานะ
ครับโอเคนะครับคุณศรี
ค่ะ
นะครับ
นวลก็ลองไปปรึกษาที่นู่นก่อนนะแล้วไงเข้ามาปรึกษาเราอีกทีนะ
ครับค่อยโทรมาใหม่พอดีมีสายรออยู่นะครับ
นะครับนะให้โทรมาใหม่เนาะพอดีมีสายรอนะครับ
จ้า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 ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณ
ครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ศรีนวล ครับอ่าสายใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็คุณนพพรครับจากสมุทรปราการสวัสดีครับคุณนพพรครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับเชิญครับปรึกษาเรื่องอะไรครับผม
ครับ ครับเอ่อปรึกษาเรื่องที่ดินสปกครับฮะคือผมอย่างนี้ยครับ คือผมมีที่ดินในสปกอยู่อะครับ
ครับ
ครับ
อ่าอ่าแต่ว่าเมื่อ เมื่อปีห้าสามนะครับผมมีครอบครัวแต่ไม่ได้จดทะเบียนกันนะครับ
อืม
อ่าไม่ได้ไม่ได้จดทะเบียนกันและมีบุตรด้วยกันสองคนมีบุตรด้วยกันสองคนนะครับ แต่ต่อมา ต่อมาแยกกันอยู่อะครับคือคือผมแยกกันอยู่ตอนนี้หลังจากนั้นภรรยาผมก็ได้มีแฟนใหม่อะครับ มีแฟนใหม่เขาได้จดทะเบียนกับแฟนใหม่อะครับ
อืม ครับ
อ่าได้จดทะเบียนกับแฟนใหม่ และสามีใหม่ได้ไปให้ภรรยาเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลให้ใบสปกครับเป็นนามสกุลของของแฟนใหม่เขาอะครับ
อืม
อ่าแต่นี้พอต่อมาภรรยาเสียตอนนี้ก็ผมอยากจะทราบว่าลูกทั้งลูกทั้งสองคนนะจะมีสิทธิ์ในในกรรมสิทธิ์ของที่ดินนั้นหรือเปล่าครับ
อยู่ที่สำคัญว่าที่ดินนี้เป็นของใครก่อนที่ดินนี้เป็นเดิมเนี่ยเป็นไม่ใช่ของคุณนพพรเป็นของภรรยาคุณใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แต่ที่ดินสปกเป็นที่ดินของรัฐนะครับเพราะหลวงก็เป็นเจ้าของ แต่ว่าเรามีสิทธิ์ทำประโยชน์ในที่ดินเขาอนุญาตให้ทำกินในที่ดินได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เราไปซื้อขายโอนสิทธิ์ไม่ได้ตกทอดทางมรดกได้เพียงอย่างเดียวนะครับหรือว่าเราโอนสิทธิ์ให้ทางสปกคืนไปหรือหน่วยงานอะไรก็ตามนะที่ที่กฎหมายกำหนดไว้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับเมื่อมีบุตรสองคนเนี่ยมรดกตกทอดกับ
ครับ
กับใคร มรดกตกตกตกทอดกับบุตรสองคนนะครับก็ก็
คือ
นะครับก็มีสามีด้วยที่จดทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
สามีจดทะเบียนเขาก็ได้มาก่อนนะครับก็ถือว่า ก็ได้บางส่วนแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า มรดกเนี่ยมันก็ตกทอดกับทายาท นะครับ
อ๋อ
สามารถไปเปลี่ยนชื่อได้ไอ้เปลี่ยนนามสกุลนะไม่สำคัญเขาเป็นบุคคลเดียวกันมันมีหลักฐานในการอ้างอิงได้ นะครับแล้วคุณจะห่วงอะไรนะกลัวว่าสามีคนใหม่เขาจะเอาที่ดินไปใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็คงเอาไปไม่ได้หรอก เพราะที่ดินเนี่ย
มันเป็นของรัฐใช่ไหมฮะ
เป็นของรัฐก็ทำประโยชน์ในที่ดินได้แต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นลูกคุณได้แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นสามีคุณ
อืม
คนใหม่ก็เขาก็เขาก็ถือว่า มีสิทธิ์รับมรดกกันนะ
ครับ
ในของมรดกนะครับ
ก็มรดกในการครอบในการเข้าไปทำกินเฉยๆนะครับ
ครับ
อ๋อเปลี่ยนแต่นามสกุลนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อคือเขานำเขานำใบทะเบียนสมรสไปไปเปลี่ยนนามสกุล
อ๋ออันนั้นไม่สำคัญครับไม่สำคัญเขาเป็นบุคคลเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมแต่ทางเขาก็ถ้าตามกฎหมายก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งนะครับทางลูกก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็ก็ไม่หรอกไม่ถึงครึ่งหรอกถ้าเป็นสินสมรสอันนี้มันไม่ใช่เป็นสินสมรส
แต่ อืมเป็นสินเดิม
เป็นสินเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสินเดิมถ้าเป็นสินสมรสเขามีสิทธิ์แบ่งครึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นเป็นสินเดิมเพราะเป็นของผู้หญิง
ครับ
พอเป็นของผู้หญิงมันตกทอดตามกฎหมายนะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่กฎหมายสปกก็ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็
ครับ
ก็แปลว่ายังไงก็ยังเป็นทายาทอันเดียวกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทรัพย์สินก็จะตกเป็นของลูกเหมือนกัน แต่เขาก็มีสิทธิ์เล็กน้อยทำกินอะไรก็ไปในที่ดินเนี่ยนะแต่ก็ในเรื่องของความเป็นทายาทเขาก็
ครับ ครับ
เป็นคู่สมรสเขาก็เป็นทายาทคนหนึ่ง
ครับ
นะเป็นทายาทคนหนึ่งถือว่ามี
อืม
ครับ
สิทธิ์มรดกเหมือนทายาทชั้นบุตรนะครับ
อืม
แต่ในสปกไปดูนะเดี๋ยวว่าเขาต้องโอนให้ลูกอ่ะคุณก็ไปคุยได้ว่าโอนให้ลูกซะนะ
ครับไป
ลูกทั้งสองคน
อ่า คือไปหาที่สปกแล้วตอนนี้สปกบอกว่าสามีต้องต้องมาที่หนึ่งนะครับแบบว่าสามียอมถึงว่าบุตรถึงจะได้อะไรอย่างนั้นนะครับทั้งสปกว่าอย่างนั้นนะครับ
คือ ก็ใช่นั่นแหละก็สามีสละสิทธิ์เขาก็ควรจะสละสิทธิ์ถ้าพูดตามความเป็นจริงเพราะว่าเขาทรัพย์สินที่ได้มาภายหลังภายไม่ได้ทำหาเพิ่งได้ไม่ได้ทำไม่ได้ได้มาในช่วงที่เป็นสามีภรรยากัน
ครับ
แต่ก็เซ็นยินยอมคือเหมือนกับสละให้กับทางลูกคุณสองคนซะ
ครับ ครับ
ลูกคุณจะได้เป็นเจ้าของเต็มที่ คือเจ้าของในการทำกินนะไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ครับครับ
ไปเจรจาครับผม
แล้ว ครับแล้วถ้าไปไปไปเปลี่ยนชื่อไอ้นามสกุลของเขาออกแบบนี้จะได้ไหมครับคือมาเปลี่ยน
ให้เขาไปเซ็นนะได้สปกก็คงทำไม่ได้แต่ว่าต้องพาตัวเขาไปด้วย
เป็น อ๋อครับ
ก็คุยกับเขาดีๆแล้วนะสามีเก่ากับสามีใหม่เจอกันก็คุยกันได้
ครับ
นะครับ
<laughs> ครับ
นะ
เพราะตอนนี้ไม่มีเมียที่จะต้องแย่งอะไรกันแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
ทะเลาะอะไรกันได้ก็ไม่มีแล้วเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องเห็นใจกันนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับครับตอนนี้แหละครับขอบคุณท่านทนายและผู้ดำเนิน
ครับ ครับครับ
ครับผม
รายการมากครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ก็บางทีเนาะเรื่องพวกนี้มันก็ผมว่าบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ในการพูดคุยเพราะว่าศาลเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ไกล่เกลี่ยใช่ไหมฮะเพราะคดีความมันเยอะเนี่ยคือกฎหมายเนี่ยที่โทรมาให้เราเราก็เป็นแค่เป็นมุมมองแล้วก็บอกให้ข้อประโยชน์และข้อเสียของกฎหมายนะครับเพื่อเอาไปใช้แต่สุดท้ายจริงๆแล้วครับท่านดรผมว่ามันมันมันก็เรื่องการเจรจาก็สำคัญนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ลองไปฟังดูว่าสิ่งที่จะคุยกันเนี่ยไปดูซิผลดีผลเสียเป็นยังไงนะครับคือบางคนเนี่ยก็เอากฎหมายมาเป็นเพื่อจะเอาชนะกันใช้อารมณ์แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์หรอกครับนะผมว่าเอาเวลาไปทำมาหากินไปสร้างความสุขให้ตัวเองดีกว่าเพราะว่ากฎหมายคือให้รู้ไว้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ให้ถูกทางนะครับเอาไปใช้ให้ถูกทางให้สร้างความสุขให้กับชีวิตนะครับโอเคถ้าคนโดนรังแกโดนคนรังแกโดนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราก็เอาไปนั่นได้แต่ว่าเอาไปรังแกเขาก็ลำบากเหมือนกันนะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ครับ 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 แต่กฎหมายก็เป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นธรรมความเป็นธรรมให้กับสังคม
เอาเป็น ครับ ครับครับ
ฮะก็ก็เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาข้อพิพาทหาข้อยุติไม่ได้หลังจากเจรจาได้ก็ต้องท้ายสุดก็ต้องใช้กฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าคุยกันได้ก็ต้องคุยกันก่อนนะฮะตกลงกันได้ก็ตกลงกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับแต่ผมก็เห็นมีมีเดี๋ยวนี้ก็มีแบบผู้ไกล่เกลี่ยนะครับนะฮะไปถึงศาลก็มีผู้ไกล่เกลี่ยมาตลอดเพราะว่าศาลก็ก็คดีเยอะ
ครับ ครับ
นะครับก็มันก็ใช้ทั้งสองอย่างนะผมว่าใช้ทั้งหลักกฎหมาย หลักการปกครองนะหลักรัฐศาสตร์ทั้งสองอย่างก็ใช้คู่กัน
ครับ คือใช่ถูกต้องตอนนี้ศาลเองก็พยายามไกล่เกลี่ยนะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างเดียว
ครับ
พยายามไกล่เกลี่ยเจรจาประนีประนอมกันนะครับต่างคนต่างถอยหลังนะเจรจากันหาทางออกกันนะครับ
ครับ ครับฮะ นะฮะก็คือให้ไปเจรจากันน่ะถอยคนละก้าวนะครับปีใหม่ละ
ครับ ครับ
นะปีใหม่แล้วก็ถอยคนละก้าวเพื่อเขาบอกว่าให้ย่อลงหรือถอยก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งสตินะครับเพเซนกับมันเพื่อจะเดินหน้านะเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าแล้วก็คำนึงถึงความสุขของตัวเองนะครับความสุขของลูกหลานนะครับความสุขในครอบครัวเมื่อมวลความสุขในครอบครัวมันแข็งแรงขึ้นก็ส่งไปต่อถึงความสุขของขององค์กรของสังคม
ครับ ครับ ครับ
ของประเทศชาตินะครับนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับขอบคุณคุณชยุทธนะครับเจ้าของ MVTV นะครับที่ สร้างสรรค์นะครับผลิตรายการดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสมา ถามคำถามนะครับเกี่ยวกับกฎหมายนะครับในรายการคลายทุกข์ประชาชนนะครับเราทั้งสองคนนะครับนะครับกับทีมงานนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ